แชร์ด่วนระวังพลาดหนึ่งล้านห้าแสนบาทขายจริงรับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าใส่แว่นแบบนี้จ่ายสดทันทีเหรียญละหนึ่งล้านห้าแสนบาทใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาเช็คด่วนเลยครับสามอันดับแบบนี้ขายได้จริงจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับอัปเดตล่าสุดเหรียญนี้หนึ่งล้านห้าแสน มาแล้วจ้าใครดูอยู่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเหรียญสิบแบบนี้ครับหลายๆคนเคยเห็นอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะนำไปขายใครติดต่อเรามาได้นะครับหากคุณมีเหรียญสิบบาทแบบนี้แล้วคุณอยากจะเอาไปใช้คุณดูตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าเหรียญสิบบาทที่คุณกำลังจะเอาไปใช้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้พี่จ๋าแล้วก็ขอแจ้งหน่อย FC ท่านใดที่ดูเราอยู่ครับแล้วอยากได้ปฏิทินนะครับผมมีปฏิทินคุดนำโชคมาแจกให้กับ FC ทุกท่านครับ FC ท่านใดอยากได้ปฏิทินอันนี้พิมพ์คำว่าพี่จ๋าฟังนะพิมพ์คำว่าอยากได้ปฏิทินแล้วกดแชร์สามครั้งฟังนะครับพิมพ์คำว่าอยากได้ปฏิทินแล้วกดแชร์สามครั้งตั้งค่าแชร์เป็นสาธารณะเมื่อวานครับมีหลายท่านครับที่ไม่ได้ปฏิทินเพราะว่าไม่ได้ตั้งค่าแชร์เป็นสาธารณะใครที่ดูอยู่นะครับแล้วอยากได้ปฏิทินนะครับมีมาแจกไม่มีขายไม่มีจำหน่ายฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเราจะรีบไปกันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอ่ะมาใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนี่คือเหรียญสิบบาทครับ เหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญสิบบาทที่ต้องบอกว่าบางคนมีอยู่โคตรเยอะนะครับพี่สถาพรงามเจริญสวัสดีครับผมจัดการปฏิทินให้พี่ไปแล้วนะนะครับเอาใครดูอยู่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้รบกวนหน่อยได้ไหมครับล้วงในกระเป๋าของคุณขึ้นมาหากคุณมีพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยได้ไหม สวัสดีน้องเหมียวครับนะครับใครมีพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวจะรีบไป นะครับวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับที่ดูเราอยู่นะครับแล้วมีของเก่าอยากจะขายพี่ๆจ๋าฟังน้องนะไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชาหากคุณมีอยู่ที่บ้านแล้วคุณอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับลองส่งรูปของคุณมาประเมินราคาฟรี ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เสียนี่อย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยพระแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับหลวงพ่อโสธรบ้านใดมีพระเครื่องแบบนี้นะครับแบงค์ยินดีรับเช่าบางองค์ราคาหลักล้าน นะครับบางองค์ราคาหลักล้านนี่แบบเนี้ยใครมีติดต่อเรามานะผมสตาร์ทให้องค์ละ ห้าพัน ถึงองค์ละ สามแสน สวัสดีพี่แป้งเขาดินวินเทจครับนะครับผมสตาร์ทให้องค์ละ ห้าพัน นะครับถึงองค์หนึ่งหลักแสนบ้านใดที่มีพระเครื่องอยู่นะครับแล้วอยากจะขายคุณลองติดต่อเรามาได้เลยนะครับบางบางองค์มีราคามากกว่าที่พี่ๆคิดแน่นอนครับสวัสดีพี่สุบันครับพี่สุบันผมจัดจัดให้พี่แล้วนะครับปฏิทินครับสวัสดีพี่แป้งเขาดินครับน้องเบนไปไหนเดี๋ยวมาครับพี่สถาพรครับ น้องเบนเดี๋ยวมาครับเออใครดูอยู่ขอคนละไลค์คนละแชร์ไลค์รัวๆด้วยเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งทีสำหรับท่านใดนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับที่อยากได้ปฏิทินเหรียญครุฑนำโชคเหรียญครุฑนำลาภเอาไปแปะที่บ้านเรียกทรัพย์ใครอยากได้ไม่มีขายมีไว้แจกพิมพ์คำว่าอยากได้ปฏิทินฟังนะครับพิมพ์คำว่าอยากได้ปฏิทินแล้วกดแชร์สามแชร์มีมาแจกจำนวนสามสิบรางวัลทาง Facebook สามสิบรางวัลทาง YouTube เพียงแค่ท่านแชร์ให้เราขอบพระคุณครับป่ะสวัสดีพี่โกเกียครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอ่ะมาใครอยากได้ปฏิทินกดแชร์เด้อขอบพระคุณครับและเรามาดูเหรียญนี้กันครับดูเหรียญนี้ก่อนพี่บางคนมี ผมพูดถูกไหมสวัสดีพี่ชนัยสวัสดีพี่เอ็มครับ บางคนมีเหรียญสิบบาทแบบนี้เยอะครับแต่ไม่รู้จะขายใครสวัสดีปีใหม่ Happy New Year จ้า พี่ชนัยนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบขึ้นมาครับแล้วพี่ๆดูจุดนี้ จุดนี้เลยที่เป็นจุดที่ขายได้ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบขึ้นมาครับแล้วพี่ๆดูนี้ก่อนจุดสังเกตความแพงของเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ คุณเห็นรูปช้างไหมครับ มีใครเห็นรูปช้างใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยได้ไหมสวัสดีนะครับพี่คนนายอินครับ เห็นไหม ปีพศในการผลิตครับคือวันที่เก้ามิถุนายนครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า FC ท่านใดรู้ไหมครับว่าเหรียญสิบบาทรุ่นนี้หากเป็นแบบใหม่ๆจะมีราคาอันหนึ่ง สามพัน หากเป็นแบบใหม่ๆจะมีราคาอันหนึ่ง ห้าพัน บาทสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ ใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยและเราเดินทางไปพร้อมๆกันครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาสายนะครับต้องทำโทษนะครับนะครับอ้าวใครดูอยู่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้กดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเดี๋ยวจะรีบไปเลยครับ
นะครับพี่ๆท่านใดมีเหรียญสิบบาทแบบใน ในรูปนี้นะครับพี่ๆท่านใดมี พิมพ์กดหนึ่งให้หน่อยนะครับ
ขอบพระคุณครับพี่สุวรรณเห็นแล้วขอบพระคุณครับพี่สังวานอยากได้ปฏิทินจัดไปครับใครอยากได้ปฏิทินสามแชร์สวัสดีพี่วิภารัตน์ครับบางคนมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้อ่ะพี่ๆฟังผมนะเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าทั้งสองแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมเหรียญซ้ายมือเขาเรียกว่าเหรียญแบบที่ระลึกเหรียญทางด้านขวามือเขาเรียกว่าเหรียญแบบหมุนเวียนบางคนมีอยู่ครับ ทุกคนเคยใช้ครับเหรียญสิบบาททั้งสองเหรียญนี้ผมไม่เชื่อครับว่าหลายคนไม่เคยใช้ใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้กดเลขหนึ่งมา เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกหนึ่งนาทีแล้วรีบเลยนะครับสวัสดีพี่จอนครับสวัสดีพี่ทองใบครับอ่ะพี่เบนซ์ถือปฏิทิน นะครับใครอยากได้ปฏิทินนะพี่จ๋าดูนะใครอยากได้ปฏิทินนะครับพิมพ์คำว่าอยากได้นะครับส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะขอบพระคุณครับอ่ะไปและดูเหรียญนี้กันครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทขึ้นมาครับอย่างที่บอกครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาแล้วพี่ๆลองจับแล้วคุณลองดูครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่มีราคาเหรียญหนึ่งห้าพันบาทจะต้องเป็นเหรียญสิบบาทที่เป็นลักษณะนี้เท่านั้นจุดสังเกตคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับพอคุณจับแล้วคุณพลิกแบบนี้ครับ คุณเห็นไหมครับฝั่งพระเศียรจะหมุนลงมาอยู่ที่ด้านล่างหากคุณพบเจอเหรียญสิบบาทที่เป็นแบบนี้อันละ ห้าพัน บาท ย้ำนะครับเหรียญสิบบาทหัวกลับใหม่ๆอันละ ห้าพัน ไม่ใหม่อันนึงอยู่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเพราะอะไรรู้ไหมครับจำนวนการผลิตมันเยอะการพบเจอมันเยอะเลยทำให้ราคามันลดลงครับใครเจอแบบนี้นะครับใหม่ๆอันละ ห้าพัน ขอบพระคุณครับอ่ะและเรามาดูเหรียญนี้ครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับ รัชกาลที่เก้าหายากลำดับที่สาม สวัสดีปีใหม่ครับพี่เฉลียวหายากลำดับที่สาม ใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ใครเคยใช้เหรียญสิบบาทรุ่นนี้ผมรบกวนหน่อยขอสามท่านบอ ขอสามท่านครับใครเคยใช้พิมพ์เคยใช้ให้ผมหน่อยครับ
นะครับพี่ๆท่านใดเคยใช้พิมพ์เคยใช้กันด้วยนะครับพี่ๆนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับพี่วุฒิหลังวังได้ปฏิทินอยู่แล้วลูกพี่ จัดไปครับพี่ได้แน่นอนปฏิทินครับใครอยากได้ปฏิทินพิมพ์คำว่านี่นี่พิมพ์แบบนี้ พิมพ์แบบนี้พิมพ์แบบนี้อยากได้ปฏิทินแล้วกดแชร์สามครั้งย้ำนะครับพิมพ์คำว่า
อยากได้ปฏิทินนะครับแล้วกดแชร์สามครั้งนะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีพี่วิรัตเมืองดิดครับสวัสดีครับเอาใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะครับปะ มีใครเคยใช้ไหมเหลืออีกหนึ่งท่านครับไม่รอแล้วครับหยิบขึ้นมาแล้วครับนี่คือเหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้าต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเหรียญสิบบาทแบบหมุนเวียนครับหลายๆคนเคยใช้ครับและหลายๆคนมีอยู่ครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับและพี่ๆลองดูครับลำดับที่สามที่มันหายากคือปีนี้ครับ ใครดูอยู่ใหม่ๆอันละพันไม่ใหม่อันละห้าสิบบาทเองนะ ใหม่ๆหายากครับปีอะไรครับใครเห็นปีพศพิมพ์บอกผมหน่อยนะ นะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วเหรียญสิบบาทของคุณเป็นปีพศตามนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่
นะครับ
ค่อยๆดูครับ
นะครับช่วยๆกันพิมพ์นะครับพี่ๆ
สวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับ สวัสดีครับอะดูนะครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วดูนะครับเมื่อเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับนี่คือลำดับที่สามของเหรียญสิบบาทครับราคารับซื้ออยู่ที่อันละ หนึ่งพัน บาทนะครับใหม่ๆนะครับแต่ถ้าไม่ใหม่เหลืออันละห้าสิบบาทนะครับจัดว่าอยู่ในลำดับที่สามของเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับขอบพระคุณครับรายการลำดับต่อไปครับพี่ดูนี่นะจะรีบไปนะครับเมื่อพี่ๆมีเหรียญสิบเมื่อกี้ปีอะไรพี่สถาพรงามเจริญขอบพระคุณครับปีสี่หนึ่งพี่เห็นไหมปีสี่หนึ่งพี่ดวงใจก็เคยใช้เห็นไหมเหรียญต่อไปครับคือเหรียญนี้ครับลำดับที่สองครับมีราคาใหม่ๆอันละ หนึ่งพัน ครับไม่ใหม่อันละห้าร้อยครับ มีไหมใครเคยใช้พิมพ์เคยใช้ครับกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยได้ไหม
นะครับพี่ๆท่านใดเคยใช้นะครับพิมพ์เคยใช้กันหน่อยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับลุย
นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่สุบันสวัสดีพี่วุฒิหลังวังนะครับสวัสดีพี่โอติด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับเมื่อพี่ๆดูตรงนี้ครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่หายากลำดับที่สองครับจุดสังเกตความแพงครับไม่ต้องไปดูที่จุดอื่นครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาแล้วคุณดูที่ตรงนี้ครับ ค่อยๆดูนะครับเหรียญหมุนเวียนแบบนี้มันมีค่าเหรียญหมุนเวียนแบบนี้มันมีราคาครับ ปีพศในการผลิตครับ ปีอะไรครับ เนี่ยเมื่อคุณหยิบขึ้นมาเนี่ยปีนี้ปีเดียวที่มันขายได้ย้ำปีนี้ที่มันขายได้คือปีพศอะไรครับขอสามท่านครับ ใครดูอยู่ก็กดแชร์ด้วยนะอยากได้ปฏิทินต้องสามแชร์นะครับ YouTube สามสิบท่าน Facebook สามสิบท่านนะครับทำมาจำนวนจำกัดนะครับมีมาแจกไม่ได้มีมาขายนะครับ ขอบพระคุณครับไลค์รัวๆขอบคุณพี่โอติครับอ่ะเห็นป่ะดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทของคุณขึ้นมาแล้วเป็นปีนี้ คือปีพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่
นะครับช่วยๆกันพิมพ์หน่อยนะครับพี่ๆ
ปีอะไรเอ่ยปีอะไรขอบคุณพี่สถาพรครับ FC ตัวจริงจริงจากพี่ชาย นะครับดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมานะครับพี่สวัสดีพี่พัชราพลครับ มีแต่ปีสามสอง สามสองหาง่ายนะครับดูนะครับเมื่อหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพศตามนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดชนิดราคาสิบบาทแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับและจ่ายด้วยเงินสดในราคาสวยๆเหรียญละพันไม่สวยเหรียญหนึ่งห้าร้อยสามร้อยนะครับใครดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับมีแล้วอยากจะขายคุณติดต่อผมมาครับนี่คือลำดับที่สองนะครับของเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับที่มีราคาเล่นหาอันละ หนึ่งพัน เก่าๆอันละห้าร้อยครับขอบพระคุณครับและลำดับต่อไปครับลำดับที่หนึ่งครับ บางคนเคยมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่เยอะครับ พี่รู้ไหมเหรียญสิบเหรียญเดียวอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ เหรียญสิบเหรียญเดียวสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงและสามารถ ทำเงินให้เราได้ใครดูอยู่นะครับผมขอคนละหนึ่งแชร์ใครอยากได้ปฏิทินทำไงลูก
นะครับพี่พี่ท่านใดสนใจอยากได้ปฏิทินนะครับพิมพ์คำว่าอยากได้ปฏิทินนะครับแล้วตามด้วยกดแชร์นะครับสามแชร์นะครับ
หยุด สามแชร์นะครับสามแชร์นะครับขอบพระคุณครับรีบไปครับดูครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ขึ้นมาครับและจุดสังเกตความแพงครับ พี่ไม่ต้องไปดูที่อะไรเลย ทุกคนฟังผมไม่ดีนะครับเหรียญสิบบาทแบบสองสีอันละล้านอันละล้านห้าอันละล้านสองมีอยู่จริง ย้ำอันละล้านอันละล้านห้าอันละล้านสองมีอยู่จริงเพียงแค่คุณดูที่ตรงนี้ครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาแล้วดูที่ปีพศครับ ปีพศอะไรเอ่ยที่มันขายได้หลายคนอยากรู้ผมพูดถูกไหมครับหลายคนอยากรู้ครับใครที่อยากได้ปฏิทินต้องแชร์นะแชร์ให้ผมหน่อยขอบพระคุณครับสวัสดีพี่สุวรรณเอสเคครับ
นะครับสวัสดีนะครับสวัสดี พี่สุวรรณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่มันหายากจะต้องเป็นเหรียญปีนี้ครับ ดูครับสิบบาทรัชกาลที่เก้าด้านฝั่งพระเศียรเหมือนกันแบบนี้ทุกประการครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่มันมีราคาอันละหนึ่งล้านบาทคุณหยิบขึ้นมาแล้วดูที่ปีพศครับเหรียญของคุณเป็นปีพศตามนี้ขายได้แน่นอนครับปีอะไรครับช่วยพิมพ์บอกกันหน่อยครับ นะครับอย่าลืมนะเหรียญอันนี้เป็นเหรียญที่มันหายากจริงไม่ใช่เรามโนขึ้นมาเองนะครับเป็นเหรียญสิบบาทที่มันผลิตน้อยและหายากปีพศอะไร ช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันครับปีนี้นะครับที่มีราคาละหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทบางคนมีอยู่แล้วอยากจะขายครับคุณสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาครับปีสามสามสวัสดีพี่ชอบครับ สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่บุญชอบครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
เคยได้ตรวจนับแต่ไม่เคยได้ครอบครองพี่ถ้าพี่นับแล้วหล่นลงมาสักสิบอันนั้นรวยเลยนะพี่นะครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะครับแล้วเจอเหรียญสิบบาทแบบนี้ปีสามสามนะครับแบงค์รับซื้ออันละครับอันละหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งล้านสามแสนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทใครที่ดูอยู่นะครับแล้วที่บ้านมีของเก่าอยากจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระเก่าพระใหม่พระเหรียญนะครับพระกล่องนะครับคุณมีของแบบนี้ แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดคุณนึกถึงผมได้เลยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับเช่าพระตั้งแต่หลักร้อยจนถึงพระหลักล้านนะครับบางองค์องค์หนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านบางคนมีพระเครื่องอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะนำไปแบ่งใครนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ใครเช่านึกถึงเราได้เลยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับเช่าพระของคุณอย่างแน่นอนครับอ่าใครมีพระเครื่องก็ลองติดต่อมาครับวันนี้นะก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับก็ได้ความรู้ไปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับหลายๆคนดูแล้วยังไม่เข้าใจรบกวนย้อนกลับไปดูใหม่นะครับรบกวนย้อนกลับไปดูใหม่หนึ่งครั้งนะครับเพื่อทำความเข้าใจว่าเหรียญสิบบาททั้งสามแบบนี้ปีไหนที่มันขายได้วันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ
ผมเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ
ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ